8 วิธีประหยัดพลังงานให้บ้านคุณ การทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยาก ไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้าง วิธีที่ 1 ปลูกต้นไม้ช่วยบ้านประหยัดพลังงาน ร่มเงาของต้นไม้จะช่วยลดความร้อน ไอน้ำจากต้นไม้ช่วยให้อากาศรอบๆบ้านเย็นสบาย และปลูกหญ้าคลุมดิน ช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน วิธีที่ 2 ติดกันสาด คุณค่าที่เจ้าของบ้านควรรู้ กันสาดจะช่วยบังแสงแดด ลดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างดี วิธีที่ 3 ติดฉนวนกันความร้อนให้บ้าน ฉนวนกันความร้อน คือวัสดุที่กั้นความร้อน ส่งผลให้บ้านเย็นสบาย ลงทุนติดเพิ่ม รับรองว่าคุ้ม วิธีที่ 4 รีดผ้าไม่ให้เปลืองไฟ ทำไงดี รีดผ้าต่อหนึ่งครั้ง ควรรีดหลายๆชุด และรีดผ้าบางก่อน ไม่พรมน้ำชุ่มจนเกินไป เพราะจะเสียความร้อนในการรีดมากขึ้น อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ 3-4 นาทีทุกครั้ง เพราะความร้อนที่ยังมีอยู่ รีดผ้าเช็ดหน้าได้อีกหลายผืน วิธีที่ 5 อาบน้ำอุ่นแบบอุ่นกระเป๋า คอยตรวจอย่าให้มีน้ำรั่วจากฝักบัว เพราะจะทำให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์ ปรับความแรงน้ำระดับปานกลางก็พอ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะวันที่อากาศหนาว วิธีที่ 6 เป่าผมยุคนี้ต้องประหยัดพลังงาน เลือกที่เป่าผมที่มีขนาดพอเหมาะกับการใช้งาน เช็ดผมให้หมาดๆก่อนไดร์แต่งทรง ถ้าแค่เป่าผมให้แห้ง ใช้ลมเย็นประหยัดกว่า วิธีที่ 7 ตู้เย็นชื่นใจ ค่าไฟก็ลด ควรตั้งตู้เย็นห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร อย่าแช่ของจนแน่น ความเย็นจะไม่หมุนเวียน ไม่ควรเปิดตู้เย็นค้ ไว้นานๆ หมั่นละลายน้ำแข็งอยู่เสมอ และไม่ควรนำอาหารร้อนแช่ทันที วิธีที่ 8 รู้ไว้ก่อนติดแอร์ เลือกใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ และมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตรวจดูไม่ให้มีช่องให้อากาศร้อนภายนอกเข้าสู่ภายในห้อง ในห้องนอนไม่ควรติดพัดลมระบายอากาศ 8 วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ บ้านคุณก็ประหยัดพลังงานแล้ว ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลง สบายเงินในกระเป๋า ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายอย่าลืมเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะคะ
Energy Guide 5 วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในที่ทำงาน การประหยัดพลังงานในที่ทำงานนั้นไม่ยาก ถ้าทุกคนร่วมมือกัน และทำอย่างต่อเนื่อง รับรองเห็นผลแน่นอน วิธีที่ 1 การใช้ลิฟต์ให้ประหยัด โดยการไม่กดลิฟต์ขึ้น ลงพร้อมกัน หากต้องการขึ้นให้กดขึ้น หากต้องการลงให้กดลง ขึ้นลงชั้นเดียว เราควรหันมาใช้บันไดดีกว่า มองหาเพื่อนร่วมทางเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงาน วิธีที่ 2 คอมพิวเตอร์กินไฟน้อยเมื่อใช้ถูกวิธี อันดับแรกให้เลือกใช้หน้าจอขนาดเล็ก จะกินไฟฟ้าน้อยกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ช่วงพักอย่าลืมปิดสวิตช์หน้าจอ ตั้งเวลาประหยัดหน้าจอหรือ screen saver ไม่ให้นานเกิน 15 นาที ที่สำคัญใช้งานเสร็จ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แบบนี้ประหยัดแน่นอน จากคอมพิวเตอร์ก็มาถึงเครื่องปรินเตอร์ วิธีที่ 3 ใช้เครื่องปรินเตอร์กี่ทีก็มีแต่ประหยัด เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดจำนวนเครื่องปรินเตอร์ ด้วยการใช้ระบบเครือข่าย เมื่อจำนวนเครื่องปรินเตอร์น้อยลง การใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ตรวจทานความถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์ จะช่วยประหยัดทั้งไฟฟ้า กระดาษ และหมึกพิมพ์ ลดการใช้ปรินเตอร์ด้วยการส่งเป็นอีเมลแทน วิธีที่ 4 ถ่ายเอกสารให้ประหยัดง่ายนิดเดียว วิธีนี้เริ่มจากการถ่ายเอกสารเท่าที่จำเป็น กดปุ่มสวิตช์พักเครื่อง Standby Mode เมื่อใช้งานเสร็จ เพราะจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าปุ่มสวิตช์พร้อมใช้งาน ปิดเครื่อง ถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง วิธีสุดท้ายง่ายมาก ปรับแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียส ปิดไฟตอนพักเที่ยง เท่านี้ก็จะช่วยให้สำนักงานและออฟฟิศของคุณประหยัดไปได้อีกเยอะ 5 วิธีง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้คุณเป็นนักอนุรักษ์พลังงานตัวจริงแล้ว